สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมิถุน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคมโดยประมาณ และสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นภาพรวมของเดือนพฤศจิกายนค่ะ เป็นเดือนที่บรรยากาศนะคะดูเหมือนจะเงียบสงบ แต่ว่าถ้าสังเกตให้ดีนะคะ คุณอาจจะได้ยินเสียงของบางอย่างที่กำลังค่อยๆเปลี่ยนอยู่ในความนิ่งเงียบนั้น ดาวใหญ่หลายดวงชะลอการเคลื่อนที่นะคะ และบางดวงก็หยุดนิ่ง ทำให้รู้สึกว่ามันไม่มีความคืบหน้าอะไรที่จับต้องได้เป็นชิ้นเป็นอันได้มากนัก หลายอย่างไม่ได้เป็นไปอย่างที่ควรจะเป็น และหลายอย่างนะคะก็ต้องกลับมาทบทวน มาเคลียร์มาสะสางก่อนที่จะเดินหน้าต่อได้ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ ดาวบางดวงก็กลับมาเรืองแสงค่ะ ทั้งราหูศุกร์แล้วก็อังคารนะคะ ที่เป็นเกษตรอยู่ในตำแหน่งของตัวเอง ซึ่งเป็นสองขั้วพลังค่ะ มีทั้งร้อนและก็เย็น เลยทำให้มีมิติของด้านสว่างและก็ด้านมืดในเวลาเดียวกัน เป็นพลังงานของยุคสมัยที่เปลี่ยนไปนะคะ ที่ผลักดันให้เราจะต้องเรียนรู้ หรือว่ามีโอกาสได้ใช้เทคโนโลยีมากขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัว แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ ก็อย่าหลงไปในโลกเสมือนนะคะ จนลืมโลกแห่งความเป็นจริง หรือทำให้มองสิ่งเดิมนะคะ แต่ว่าเป็นการมองจากมุมที่ไม่เคยมองดูบ้าง ส่วนเรื่องของความสัมพันธ์ เหมือนฟ้าหลังฝนนะคะ ที่ยังคงมีความคลุมเครืออยู่เล็กน้อย ยังคงต้องประคับประคองให้ดี เพราะว่าพลังงานของดาวอังคารนะคะ เขาเป็นพลังงานของการเปลี่ยนผ่านจากสิ่งหนึ่งไปสู่อีกสิ่งหนึ่ง จะว่าไปนะคะ ก็เหมือนการปลุกให้ตื่นนั่นแหละค่ะ การรู้เนื้อรู้ตัว แต่ก็ต้องใช้ไปในทางที่สร้างสรรค์นะคะ ซึ่งดาวใหญ่หลายดวงที่พักองศาหรือว่าหยุดนิ่ง ทำให้พวกเราได้เรียนรู้ที่จะต้องรอจังหวะแล้วก็โอกาสที่เหมาะสมค่ะ ถ้าช่วงนี้นะคะจะรู้สึกเหมือนชีวิตมันขับเคลื่อนได้ช้ากว่าปกติก็ไม่ต้องแปลกใจ เดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่เงียบ แต่ว่ามีพลังของการเติบโตที่ซ่อนอยู่ พวกเราก็แค่เล่นไปตามกฎของจักรวาลนะคะ และเมื่อใดที่ฟ้าเปิด ดาวกลับมาเดินหน้าได้อย่างปกติ นั่นถึงจะเป็นเวลาที่พวกเราจะกลับมาปลดปล่อยพลังได้อย่างเต็มที่ ปีนี้ก็เป็นปีของการสะสางค่ะ การเตรียมความพร้อม คลิปต่อไปนะคะ คุณจะได้ฟังภาพรวมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มันจะเกิดขึ้นในปีหน้า ฝากติดตามกันด้วยค่ะ ลัคนาราศีมิถุน ภาพรวมของดาวที่ส่งผลในเดือนพฤศจิกายนนะคะ มันเป็นพลังของการสร้างการริเริ่ม การเผชิญหน้ากับความท้าทายอย่างเต็มตัวค่ะ เรามาส่องความหมายของดาวในแต่ละตำแหน่งกันก่อนเลย เริ่มจากมฤตยูที่อยู่ในภพวินาศ อย่างที่หลายๆคนนะคะ คุณทราบกันดีอยู่แล้ว ว่าดาวดวงนี้ส่งผลยาวนานไปถึงปี สองพันห้าร้ ร้อยเจ็ดสิบสอง และแน่นอนนะคะว่าเขาเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำหน้าที่อยู่แบบเงียบๆ การที่คุณจะต้องละทิ้งสิ่งเก่าบางอย่างนะคะ เพื่อรอไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ ที่มันมันมาจากความต้องการลึกๆภายในจิตใจของคุณเองนั่นแหละค่ะ ความรู้สึกที่อยากปลดปล่อยนะคะ อยากออกไปจากสภาพแวดล้อมที่ทำให้คุณรู้สึกว่าขาดอิสรภาพ มีพระเกศที่อยู่ในภพลาภะ นำมาซึ่งการได้ลาภผลหรือว่าโอกาสแปลกๆค่ะ ที่มาจากแรงบุญที่คุณสะสมมา มากน้อยแต่ละคนไม่เท่ากัน แล้วก็อาจจะเข้ามาในรูปแบบที่เหนือความคาดหมายด้วยก็ได้ มีดาวเสาร์แล้วก็ราหูที่อยู่ในภพสุภะ นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ การจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อรอไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ค่ะ ทำให้เป้าหมายบางอย่างที่คุณเคยคิดไว้เปลี่ยนแปลงได้ อีกทั้งก็มีเกณฑ์ของการได้เดินทางไกล แล้วก็ส่งผลดีที่เกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดน ดาวพฤหัสนะคะที่อยู่ในภพกระดุมพระการเงิน ก็จะมีบางส่วนนะคะที่คุณถูกดึงให้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์ การเงิน มีการต่อยอดช่องทางโอกาส มีการหยิบยื่นเอื้อประโยชน์จากผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้นะคะ มันจะมาพร้อมกับเงื่อนไข ทุกการได้มามันจะเต็มไปด้วยการแลกเปลี่ยนหรือว่าข้อตกลง แล้วก็อาจจะมีคนชักชวนไปทำอะไรบางอย่างร่วมกัน เข้ามาพูดเรื่องเงินเรื่องทองก็ได้ อีกทั้งผลงานนะคะ ความตั้งใจที่คุณลงทุนลงแรงไปก่อนหน้านี้ บางส่วนก็จะกลับมาส่งผลในช่วงปลายปี เหมือนกับว่ามีอัศวินขี่ม้าขาวนะคะ มาช่วยให้คุณผ่านสถานการณ์การเงินไปได้ ส่วนเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ หรือว่าการลงทุน เดี๋ยวคุณจะค่อยๆเห็นเองแหละค่ะ ว่าคุณเหมาะหรือว่าไม่เหมาะกับอะไร ดาวศุกร์กับดาวพุธที่อยู่ในภพปุตตะ การริเริ่มการฝ่าฟันอุปสรรคมันจะเกิดขึ้นไปพร้อมๆกัน มีโอกาสที่คุณจะได้ทำในสิ่งที่ไม่ถนัด หรือว่าได้รับมอบหมายงานยาก ได้ทำในสิ่งที่เกินกว่ามาตรฐานปกติทั่วไปที่คุณคุ้นเคย และในขณะเดียวกันนะคะ บางส่วนคุณก็อาจจะต่อยอดจากสิ่งที่คุณมีอยู่ ให้มันออกดอกออกผลได้ และดาวอังคารกับอาทิตย์ที่อยู่ในภพอริ นี่แหละค่ะ คือจุดตั้งต้นของพลังที่คุณจะต้องต่อสู้ อังคารนะคะ เป็นทั้งดาวเจ้าเรือนลาภะที่เกี่ยวกับลาภผล และอริก็คืออุปสรรค มันมีทั้งแรงผลักแล้วก็แรงกดดันอยู่ในตัวเองค่ะ สื่อถึงอุปสรรคที่คุณจะต้องฝ่าฟัน และก็เข้ามาได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นงานที่หนักกว่าปกติ ความขัดแย้ง การแก้ปัญหา หรือแม้แต่โรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามารบกวน แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ มันก็เป็นอุปสรรคที่นำไปสู่ประตูแห่งโอกาสแล้วก็ลาภผลได้ ในสังคมการทำงานก็ถือว่าเป็นช่วงที่คุณจะต้องต่อสู้ค่ะ ต้องลงทุนลงแรงแล้วก็ลงมืออย่างจริงจังนะคะ ทำอะไรเล่นๆไม่ได้ในช่วงนี้ มันถึงจะส่งผลดีให้เห็น อีกทั้งบางคนก็อาจจะต้องรับมือกับอริศัตรูคู่แข่งผู้ที่ไม่หวังดี เข้ามาเป็นแรงกดดันในการทำงาน โดยเฉพาะใครที่อยู่ในสายงานของการทำยอด มีการแข่งขัน การถูกประเมินผล มันคือช่วงที่ทุกอย่างมันจะดูเข้มข้นไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ต้องอาศัยจังหวะการชิงไหวชิงพริบ บางคนได้รับโจทย์ยากนะคะ จนคุณต้องปรับเปลี่ยนแผน ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอยู่เนืองๆ จากสิ่งที่เคยได้มาแบบง่ายๆ แต่ว่าตอนนี้คุณจะรับรู้ได้เองแหละค่ะ ว่าการทำอะไรรูปแบบเดิมๆ ผลมันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทำให้คุณต้องปรับเปลี่ยนไปโดยปริยาย และบางทีนะคะ คู่แข่งก็กลายเป็นแรงขับเคลื่อนที่ดีนะคะ ที่ทำให้คุณเก่งขึ้นโดยที่คุณไม่รู้ตัว บางคนถึงขั้นที่ต้องหาทางนะคะ หากลยุทธ์ใหม่ๆมาใช้ ทำให้ระบบงานใหม่ๆมันเกิดขึ้นในแบบที่ไม่คาดคิด มันคือพลังของการแข่งกับคนอื่นก็จริงค่ะ แต่ทำให้เจอศักยภาพในตัวเองเพิ่มขึ้นตามไปด้วย เหมือนกับว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวนะคะ และคุณจะเห็นว่าคุณทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด และด้วยอานิสงส์ที่ดีของความเป็นเกษตรของดาวนะคะ ทุกความเหนื่อยของพวกคุณมันจะไม่สูญเปล่าแน่นอน ย่อมมีด้านที่ดีส่งผลได้จริงค่ะ คิดซะว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานก่อนนะคะ เพราะว่าในด้านของการเงินที่มีดาวพฤหัสเข้าไปส่งผล แต่ว่าเป็นการโคจรที่ผิดปกติค่ะ มันอาจจะทำให้บางอย่างมีการชะลอตัว หรือว่าต้องกลับไปจัดการไปสะสางงานเก่าๆปัญหาเก่าๆก่อนด้วยส่วนหนึ่ง เจ้าของกิจการอาชีพอิสระนะคะ คุณอาจต้องกลับไปแก้ไขสัญญาเงื่อนไขข้อตกลงบางอย่าง ที่ต้องทำซ้ำซ้อน หรือนะคะถูกหยิบผลงานเก่าๆมารีแบรนด์ใหม่ แล้วกลับมาสร้างรายได้ใหม่ได้อีกครั้ง คนที่ทำการค้าการขายนะคะ ดูแล้วนะคะ ลูกค้าเก่าเนี่ยอาจจะดีกว่าหรือว่าง่ายกว่าที่คุณจะไปหาลูกค้าใหม่ๆในช่วงนี้ แค่คุณอาจจะต้องวางแผนการเงินให้ดีค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นการรับเข้ามาแต่ก็ต้องหมุนออกไปนั่นแหละค่ะ เงินอาจจะเข้ามาช้านะคะ แต่ก็ไม่ขาดมือ ส่วนถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ พลังงานของดาวอังคารในอรินะคะ จะทำให้ความสัมพันธ์มีความร้อนแรงแล้วก็เปราะบาง ถ้าคุณใช้พลังงานไม่เหมาะแล้วก็ไม่ถูกจังหวะ มันมีโอกาสที่จะเกิดความเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆ แล้วกลายเป็นเรื่องใหญ่บานปลายได้ ส่วนในด้านที่ดีนะคะ ถ้าคุณใช้พลังงานนี้ไปกับการร่วมมือเพื่อการแก้ปัญหา มันจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นแน่นแฟ้นมากขึ้น คนรอบข้างในเดือนนี้นะคะ จึงมีทั้งผู้ที่เข้ามาผลักดันทำให้คุณฮึกเหิม แล้วก็จะมีทั้งคนที่คุณจะต้องระวังเรื่องของคำพูด การแสดงความคิดเห็น การเปรียบเทียบ เพื่อนบางคนนะคะ ก็อาจจะกลายเป็นคู่แข่งดีๆนี่แหละค่ะ ที่กระตุ้นให้คุณได้พัฒนาไม่หยุดนิ่ง นี่คืออิทธิพลของดาวอังคารในครึ่งเดือนแรก ดูแล้วนะคะ ก็มีแรงผลักดันที่คุณจะต้องทำเรื่องยากอยู่ได้บ้าง แต่ว่าถ้าคุณกล้าหาญแล้วก็เผชิญหน้าไม่หนีปัญหาไปไหน มันจะกลายเป็นลาภผลที่ตามมาได้ในภายหลังอย่างแน่นอนค่ะ อีกทั้งนะคะ ปลายปีนี้ดาวอังคารกับอาทิตย์เองเนี่ยที่เขาเป็นดาวคู่ศัตรูกัน ก็จะมีโอกาสนะคะโคจรมากลุ่มร่วมกันอยู่เป็นระยะระยะ มันอาจจะมีเหตุให้คุณจะต้องรับมือที่เกี่ยวกับดาวสองดวงนี้ด้วยส่วนหนึ่ง เดี๋ยวเราจะค่อยๆลำดับเหตุการณ์นะคะ มาต่อกันที่ดาวศุกร์ที่เป็นเกษตรอยู่ในภพปุตตะกันบ้าง แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วย ก็ไม่ต่างอะไรกับดาวอังคารนะคะ ที่มีทั้งด้านที่ดีแล้วก็เสียอยู่ในตัวเอง ในภพปุตตะนี้นะคะ เป็นพลังงานแห่งแรงบันดาลใจ ความคิดสร้างสรรค์ ส่งผลให้มีการคิดนอกกรอบนะคะ หรือว่าสร้างผลงานอะไรใหม่ๆ มีการริเริ่มบุกเบิก แต่ว่าดูเหมือนว่านะคะ การให้ผลเนี่ย มันจะมีความย้อนแย้งกับดาวพฤหัสนะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณ ที่อยู่ในสถานะที่ชะลอตัว แต่ว่าดาวศุกร์กลับมากระตุ้นตำแหน่งของการริเริ่ม ฉะนั้นนะคะ มันอาจมองได้ว่างานประจำที่คุณทำอยู่เดิมนะคะ มันอาจจะยังไม่ได้มีอะไรเดินหน้าได้แบบเต็มตัว หรืออาจต้องแก้ไข ต้องปรับ ต้องดึงจังหวะอะไรก็ว่าไปค่ะ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ ก็จะมีด้านหนึ่ง ที่เหมือนกับว่าคุณจะต้องพัฒนาแบบไม่หยุดนิ่งควบคู่ไปด้วย ตรงนี้นะคะ คุณต้องโฟกัสเป็นเรื่องๆไปค่ะ เพราะมันจะมีทั้งที่ขับเคลื่อนได้ แล้วก็ชะลอตัวในเวลาเดียวกัน พลังงานตรงนี้นะคะ มันอาจส่งผลให้คุณรู้สึกเหมือนกับแค่ว่าอยากเริ่มอยากลองผิดลองถูกดูก่อนก็ได้ เพื่อมองหาช่องทางโอกาสใหม่ๆ อาจจะยังไม่ถึงขั้นที่คุณจะได้ลงมือทำอะไรอย่างจริงจังสักทีเดียว ถ้าเปรียบเป็นเหมือนกับคนทำงานทั่วไปนะคะ ก็เหมือนช่วงนี้งานหลักอาจจะดูนิ่งๆค่ะ แต่ว่าในใจก็เริ่มที่จะอยากทำอะไรใหม่ๆดูบ้าง การขับเคลื่อนในช่วงนี้นะคะ ก็แค่อย่าเพิ่งรีบไปเปลี่ยนเส้นทางอะไร ถึงแม้ว่าคุณจะเบื่อสิ่งที่ทำอยู่ก็ตามแต่มันจะเหมาะนะคะกับการเริ่มทดลองแบบปลอดภัยไปก่อนค่ะ อย่าเพิ่งไปเสี่ยง บางคนก็อาจจะใช้เวลานี้นะคะ สำรวจตลาดหรือว่าเก็บข้อมูล ความเป็นเกษตรของดาวศุกร์นะคะ มันย่อมทำให้คุณเกิดเส้นทางใหม่ๆได้อยู่แล้วค่ะ แค่ว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหนกัน บางคนก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ การได้รู้จักเพื่อนเครือข่ายสังคมใหม่ๆ หรือว่าไปส่งผลต่อเนื่องในเรื่องของการทำงานต่อก็ได้การมีปฏิสัมพันธ์กับคนรุ่นใหม่หรือว่าคนที่อายุน้อยกว่า การเข้าถึงเรื่องของความทันยุคทันสมัยต่างๆ เช่นว่านะคะคุณอาจจะมีไอเดียที่จะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ค่ะ คนที่อยู่ในสายงานออนไลน์อยู่แล้ว คุณก็อาจจะได้กลุ่มเป้าหมายหรือว่าผู้ติดตามใหม่ๆ เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้ หรือว่าได้เพื่อนใหม่คนรู้จักใหม่ๆ เป็นสังคมบนโลกออนไลน์หรือว่าต่างแดนส่วนความเป็นภพวินาศนะคะ ก็มักที่จะแฝงไว้ด้วยความซับซ้อนนั่นแหละค่ะ หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรที่มันเกินความคาดหมาย หลายคนก็มีโอกาสที่คุณจะได้ใช้เทคโนโลยีนะคะ มาช่วยในการสร้างสรรค์ผลงานมากขึ้น อีกทั้งความสัมพันธ์ที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ มันจะมาพร้อมกับความคลุมเครือค่ะ หรือความรู้สึกผูกพันกับใครบางคน แต่ก็ไม่สามารถที่จะแสดงความรู้สึกที่แท้จริงได้ และถึงแม้ว่านะคะช่วงนี้มันจะมีความลื่นไหลในเรื่องของไอเดีย อุดมการณ์เป้าหมายที่อยากทำแต่ก็ควรระวังนะคะว่าอย่าให้ความรู้สึกส่วนตัวหรือความสัมพันธ์ที่คลุมเครือมากระทบต่อการทำงาน เพราะว่าความเป็นภพวินาศนะคะสิ่งสวยงามที่เห็นอยู่ตรงหน้าบางครั้งมันมักที่จะซ่อนแรงดึงดูดค่ะที่พาให้คนเราเผลอใจล่องลอยไปกับสิ่งที่จับต้องไม่ได้จริง คุณต้องแยกให้ออกนะคะระหว่างจินตนาการกับโลกแห่งความเป็นจริง ถ้าจะให้เราแนะนำนะคะสำหรับคนโสด ช่วงที่ดาวโคจรเข้าอริปัตตนิไปจนถึงมรณะโดยส่วนใหญ่นะคะมันยังไม่เหมาะกับการที่คุณจะเปิดใจรับใครเข้ามาในช่วงนี้หรอกค่ะ ส่วนคนที่เขามีความสัมพันธ์กันอยู่แล้วแน่นอนนะคะว่าส่วนใหญ่อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดก็อยู่ในช่วงของการประคับประคองกัน แต่กับบางเรื่องนะคะสิ่งที่ทำอะไรอยู่เบื้องหลังมันกลับกลายมาส่งผลโดดเด่นได้ในเบื้องหน้า เช่นนะคะการช่วยเหลือหรือว่าความร่วมมืออะไรที่ไม่เปิดเผยมันกลายเป็นเครดิตความน่าเชื่อถือได้หรือนะคะมีคนรุ่นใหม่อายุน้อยกว่าที่เข้ามามีส่วนอยู่เบื้องหลังเป็นช่วงที่ทำอะไรแบบลับๆแต่กลับมามีความโดดเด่นในที่แจ้งยกเว้นเรื่องของความสัมพันธ์ที่คลุมเครือนั่นแหละค่ะ อีกทั้งนะคะก็น่าที่จะมีเรื่องให้ได้ชื่นอกชื่นใจที่เกี่ยวกับบริวารคนที่อยู่ในความดูแลได้บ้างไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ลูกน้องหรือว่าคนที่คุณเคยให้ความช่วยเหลือให้โอกาสเขาอาจจะเริ่มฉายแววในด้านที่ดีให้เห็น ทำให้คุณรู้สึกภูมิใจได้บ้างค่ะหรืออย่างน้อยนะคะก็เข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระได้ หรือบริวารลูกหลานที่เคยทำเรื่องให้คุณต้องมีความกังวลใจนะคะหรือมีปัญหาเจ็บป่วยไม่สบายช่วงนี้ก็อาจจะกลับมาดีขึ้น แต่ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าอย่าเพิ่งคาดหวังอะไรที่เกินจริงเพราะว่าพลังงานของดาวนี้ให้ผลแค่ชั่วคราวค่ะ เรื่องของบริวารก็อาจจะยังไม่เป็นการแก้ปัญหาที่จบสมบูรณ์นะคะอะไรที่ไม่ได้เห็นไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มี มันอาจจะมาส่งผลในภายหลังได้ด้วยเช่นกันเพราะการที่ดาวมีทั้งด้านที่ดีและเสียอยู่ในตัวเองนะคะมันพูดดีได้เต็มปากได้ยาก มาถึงดาวพุธกันบ้างค่ะเป็นดาวประจำราศีและก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ เมื่อดาวประจำราศีนะคะมาอยู่ในตำแหน่งของการริเริ่มการบุกเบิก มีความเป็นไปได้ที่คุณกำลังสร้างหรือว่าการปูรากฐานบางสิ่งบางอย่าง โดยใช้ทักษะของการเรียนรู้การสื่อสาร เป็นโอกาสที่คุณจะได้รับมอบหมายอะไรใหม่ๆหรือว่ามีอาชีพพิเศษอาชีพเสริมเข้ามาให้ได้ทำเป็นการชั่วคราวก็ได้ อีกทั้งนะคะก็ยังหมายถึงโอกาสที่จะได้ลองผิดลองถูกแต่ก็ต้องบอกก่อนอีกเช่นกันค่ะว่าภพปุตตะแล้วก็อริที่ถูกกระตุ้นในเวลาเดียวกันนี้นะคะมันเป็นช่วงของการเริ่มแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคไปพร้อมๆกัน มีโอกาสได้ทำในสิ่งที่ไม่ถนัดหรือว่าได้รับมอบหมายงานยากได้ทำในสิ่งที่เกินกว่ามาตรฐานปกติที่คุณคุ้นเคย หรือว่าโครงการที่เคยคิดจะทำนะคะคุณหยุดพักไว้มีโอกาสที่คุณจะนำกลับมาทำค่ะทำให้คุณรู้สึกว่าอยากกลับไปทำอะไรที่เคยเริ่มต้นไว้หรือว่าเริ่มศึกษาเรื่องของการลงทุนก็ได้ งานที่ทำก็อาจจะหาเทคนิคหรือว่าแนวทางการลงมือในรูปแบบใหม่ๆ เพราะว่ามีโอกาสที่คุณจะได้เรียนรู้ทักษะอะไรใหม่ๆด้วยเช่นกัน ซึ่งความเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนี้นะคะ นี่คือจุดรวมของพลังของการใช้ของที่มีอยู่เดิมค่ะ มาต่อยอดให้กลายเป็นสิ่งใหม่ เหมือนกิ่งก้านของต้นไม้ที่คุณปลูกไว้เดิมนั่นแหละค่ะ มันมีการแตกหน่อแตกยอดออกมาในรูปแบบที่ไม่เหมือนเดิม ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราจะเอาความรู้ประสบการณ์เดิมๆมาปรับใช้ให้มันทันยุคทันสมัย เปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอ หรือว่าต่อให้คุณจะต้องร่วมงานกับคนรุ่นใหม่ต้องใช้เทคโนโลยี แต่คุณก็จะไม่ทิ้งรากฐานที่คุณมีติดตัวมา หรือว่าเป็นรูปแบบของการสานต่อจากสิ่งที่เคยทำค้างไว้ บางคนสามารถนำสินทรัพย์หรือว่าอะไรที่เป็นต้นทุนของครอบครัวมาต่อยอดก็ได้นะคะ หรืออาจจะหมายถึงการได้สมาชิกใหม่มาเพิ่ม เป็นไปได้ทั้งคนหรือว่าสัตว์เลี้ยง ดาวพุธกำลังสื่อให้คุณเห็นคุณค่าจากสิ่งที่คุณมีค่ะ อย่าไปมองอะไรที่ไกลตัว เพิ่มมูลค่าจากสิ่งที่เรามีอยู่นั่นแหละค่ะ และขออนุญาตคั่นด้วยการแนะนำสินค้านะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนทาง YouTube ค่ะ ที่ทำให้เราได้มาเจอกัน สินค้าที่คุณเห็นจะมาจากร้านค้าใน Shopee นะคะ และที่อยากนำเสนอมานานแล้ว เพิ่งจะได้เจอค่ะ รูปแบบที่ควรค่าที่ควรมีเก็บไว้นะคะ ก็คือหนังสือสวดมนต์เล่มนี้ค่ะ ถือว่าตอบโจทย์ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดลำดับบทสวดมนต์พร้อมคำแปล ตัวหนังสือก็ใหญ่ดีนะคะ เห็นได้ชัด ซึ่งรวบรวมจากบุคคลที่มีความรู้ในเรื่องของพุทธศาสนาอย่างแท้จริงนะคะ โดยอาจารย์ดนัย เผื่อใครสนใจนะคะ อยากมีเก็บไว้ ขอบคุณค่ะ มาถึงดาวอาทิตย์นะคะ ที่ถือว่าเป็นตัวแปรที่สำคัญเหมือนกันค่ะ ครึ่งเดือนแรกกับครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะให้ผลที่ต่างกัน เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ จะเกี่ยวกับการสื่อสาร การเรียนรู้ การเชื่อมโยงผู้คนเข้ามาเกี่ยวข้อง ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงการทำข้อตกลง ก่อนวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ เขายังคงส่องสว่างอยู่ที่ภพปุตตะ กุมร่วมกับศุกร์แล้วก็พุธ แน่นอนนะคะว่าพวกคุณมีความโดดเด่นในเรื่องของการสื่อสาร การเจรจา มีความน่าเชื่อถือกันเลยทีเดียวค่ะ ถ้ารอข่าวสารความคืบหน้าอะไรอยู่นะคะ ลองไปติดตามถามไถ่ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณพูดแล้วจะมีคนฟังนะคะ สำหรับคนที่ทำงานที่เกี่ยวกับการโฆษณาประชาสัมพันธ์ การสอน การให้ข้อมูล นี่ก็ถือว่าเป็นช่วงนาทีทองค่ะ ที่ควรสร้างผลงานออกมาให้ต่อเนื่อง หรือแม้แต่การสร้างตัวตนให้เป็นที่รู้จักก็ควรทำในจังหวะนี้ หรือมีโอกาสที่คุณจะได้แสดงความคิดเห็นในแบบที่ตัวเองถนัด ญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงนะคะ ก็อาจจะเข้ามามีส่วนช่วยเหลืองานหรือว่าการทำโปรเจกต์อะไรสั้นๆด้วยกัน คุณจะได้รับแรงบันดาลใจหรือว่าไอเดียบางอย่างจากการพูดคุยกันนี่แหละค่ะ ส่วนในด้านที่ไม่ควรประมาทนะคะ ก็สามารถที่จะมีญาติพี่น้องบางคนที่คิดต่างเห็นต่างได้ ฉะนั้นจึงไม่ควรที่จะพึ่งพากันจนเกินความพอดีค่ะ และก็ไม่ควรปล่อยให้ญาติหรือเพื่อนบางคนเข้ามามีบทบาทมากจนเกินไป แต่ว่าโดยรวมนะคะ มันเป็นช่วงที่คุณจะได้รับแรงสนับสนุนจากคนใกล้ตัว ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้โดดเดี่ยวแต่เพียงลำพังหรือว่าต้องแก้ปัญหาแต่เพียงคนเดียว แต่ว่าในตำแหน่งนี้ ดาวอาทิตย์นะคะ เขาก็ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของอำนาจการเป็นผู้นำนัก แต่ว่าเป็นการเด่นในเรื่องของการเข้าใจการเข้าถึงผู้คน คุณอาจจะต้องปรับการกระทำบางอย่างเล็กๆน้อยๆให้เหมาะกับพลังของดาวนะคะ เช่นว่ายอมที่จะลดความยึดมั่นบางอย่างในตัวเอง หรือว่ายอมอ่อนยอมงอในบางเรื่องเล็กๆน้อยๆ ปล่อยผ่านได้ก็ควรปล่อยผ่านไปค่ะ เพราะนอกจากการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพแล้วนะคะ ก็เป็นผู้รับฟังที่ดีค่ะ เข้าอกเข้าใจคนรอบข้างนะคะ มันจะกลายเป็นเสน่ห์ที่เอาชนะใจคนไม่ยาก และพอครึ่งเดือนหลังค่ะ ที่ดาวอาทิตย์ย้ายมากุมร่วมกับดาวอังคารที่อยู่ในภพอริและเขาเป็นคู่ศัตรูกัน พลังงานของดาวสองดวงนี้นะคะ สื่อถึงความท้าทายที่มาพร้อมกับโอกาส ที่คุณจะต้องใช้ความพยายามที่ชาญฉลาดด้วยค่ะ เคยได้ยินคำว่าพยายามผิดที่อยู่สิบปีก็ไม่รวยไหมคะ นั่นแหละค่ะ ในทางโหราศาสตร์นะคะ ความเป็นอริแล้วก็เป็นเกษตร มันคือการต่อสู้ที่มีกลยุทธ์ ไม่ใช่การใช้ความพยายามแบบสเปะสปะนะคะ ตรงนี้ก็แค่เพิ่มเติมจากการตีความของดาวอังคารไปในตอนต้น เพราะความเป็นลาภผลของดาวดวงนี้เนี่ย คุณจะต้องกล้าเผชิญหน้ากับอุปสรรคค่ะ สู้ที่จะทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย โอกาสที่คุณจะได้ผลตอบแทนเข้ามามันย่อมมี มองภพอรินี้ให้เป็นเพียงแค่สนามทดสอบความสามารถนะคะ คุณก็จะผ่านไปได้ไม่ยาก เรื่องของการทำงานเรามองว่าเป็นสิ่งที่คุณรับมือได้ค่ะ แค่ว่าคุณต้องระวังคนใกล้ตัวบริวารบางสถานะนะคะ ไม่ใช่ทั้งหมด จะทำตัวเป็นคู่แข่งหรือว่าทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก หรือนะคะ ถ้ามีเรื่องให้ต้องขุ่นเคืองใจกัน มันก็จะไม่พ้นเรื่องของผลประโยชน์การเงินค่ะ คุณอย่าลืมในสิ่งที่เราเตือนไปนะคะ ถ้าในปัจจุบันนี้คุณลองสังเกตแนวโน้มค่ะ ว่าอะไรที่มันจะก่อให้เกิดปัญหากับคนรอบข้าง อะไรที่หลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยง แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการทำงานที่คุณจะต้องทำยอด การมีคู่แข่งอันนั้นก็ต้องว่ากันไปตามสถานการณ์หน้างาน เพราะบางอย่างบางเรื่องมันก็ต้องเป็นไปตามนั้น เพราะว่าลาภผลที่คุณจะได้ส่วนหนึ่งมันก็ต้องมาในรูปแบบของการต่อสู้ด้วยเหมือนกัน และโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านาย ก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะถูกจับตามากเป็นพิเศษนะคะ ทางที่ดีก็แค่อย่ามีจุดอ่อนหรือว่าข้อบกพร่องโดยที่ไม่จำเป็นค่ะ หรือก็แค่มอบหมายงานยากให้คุณทำ ซึ่งตอนแรกนะคะ คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นภาระค่ะ แต่ว่าสุดท้ายมันกลับกลายเป็นเวทีที่ทำให้คุณได้พิสูจน์ศักยภาพได้อย่างเต็มที่ สิ่งที่สามารถยืนหยัดได้ในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นการได้รับการยอมรับ มันเป็นช่วงแค่คุณจะต้องพิสูจน์ฝีมือ คนที่ไม่ได้เคยเชื่อในตัวเองเลยว่าคุณมีศักยภาพอะไร เดี๋ยวคุณจะได้เห็นค่ะ เรื่องของเพื่อนหรือว่าเครือข่ายคนรอบข้าง แค่ว่าคุณจะต้องรักษาสมดุลอย่างมีสติ แล้วก็ไม่ควรประมาทเพื่อนที่ดูแล้วใจร้อนนะคะ พูดอะไรก่อนคิด เพราะว่าถ้าคุณตอบโต้ทันทีเนี่ย มันจะเกิดแรงปะทะโดยที่ได้ไม่ได้ตั้งใจกัน หรือไม่นะคะ ก็มาในรูปแบบที่ไม่พูดตรงๆค่ะ แต่ว่าแอบแข่งกันอยู่แบบเงียบๆ แต่ว่าตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะให้คุณมองเพื่อนเป็นศัตรูนะคะ แต่ควรมองว่าเขาถูกส่งมาเพื่อทดสอบค่ะ ทดสอบวิธีการรับมือของคุณมากกว่า เพราะความเป็นเกษตรนะคะ คุณต้องชนะด้วยการมีวุฒิภาวะและความกล้าหาญเท่านั้น และสุดท้ายนี้นะคะ สำหรับลัคนาราศีมิถุน เดือนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่วงนะคะ ที่คุณอาจจะต้องเจอสถานการณ์ที่ท้าทาย มีแรงดึงดูดทั้งเรื่องของการงาน โอกาส และก็ความสัมพันธ์รอบตัว แต่ว่าทุกอย่างนะคะ มันไม่ได้มาเพื่อทำลายคุณค่ะ เขามาเพื่อทำให้คุณได้เห็นพลังที่มีอยู่ในตัวเอง ลองสังเกตดูกันให้ดี และถ้าใช้สิ่งนี้ให้เป็นเครื่องมือที่ดีนะคะ มันจะเป็นความก้าวหน้าได้ แม้บางครั้งคุณอาจจะต้องเจออุปสรรคการแข่งขัน จงใช้ความอดทนและความตั้งใจจริงค่ะ มันจะช่วยเปลี่ยนความท้าทายให้เป็นโอกาส จำไว้นะคะว่าพลังทุกอย่างมันมีอยู่ในตัวเรากันหมดทุกคนนั่นแหละค่ะ แค่รอให้เราเชื่อแล้วก็กล้าใช้มัน เราเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ